สวัสดีจ้า วันนี้วันหยุด ไป จะพาไปเดินเที่ยวดูหญ้า หญ้าสวยๆ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม นี่ดอกหญ้าทั้งนั้นนะเนี่ย ขึ้นริมสระ เหมือนดอกไม้บ้านเรา สวย ดูต้นนี้ เหลืองไปหมด หญ้าเนี่ย ต้นเลือกนี่ เห็นไหม เนี่ยหญ้าทั้งนั้นนะเนี่ย ไป อุ๊ย อะไรวะเชือกเชือกด้วย โอ้เทสโก้กระจกเขียวๆเห็นเทสโก้ไหม
ชื่อไป
บ้านคนชราเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ๋อนี่ไงเซ็น
ประตูใหญ่เขาอยู่ตรงนี้
นะ
เห็นโคออฟไหม
อยู่ตรงนี้
ฮะ
โอเค ตรงนี้เนี่ยนะ
นี่ เดี๋ยวเราเดินตรงข้ามนู้นไปพัก
วันนี้เรามีไกด์กิตติมศักดิ์
<laughs>
กิตติมศักดิ์คนในพื้นที่ ของแท้ รู้จักทุกซอกทุกซอย ซอกทุกซอยว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เป็นไกด์ให้เรา
ดูดอกไม้ ดู หญ้าข้างรั้ว
สวยมาก มองไปตรงไหนก็สดชื่น ถ้า อากาศ
ไป อันนี้ไปบ้านเรานะ
อ๋อตรงถนนตรงนี้เอง
เออนั่นโคลิน
รู้ละถ้าเกิดตรงนั้นคือมันจะไปตรงกับอีแค่ของ
อันนี้ไปเทสโก้ โคออฟ
ดูหมาตัวนี้ดิ
ตัวใหญ่
อยาก
แมว แมวจ๋า ขาเจ็บนะ
ขาเขาเป็นไงอ่ะ
ไม่รู้ หาหมอมา
หลอกเขา อืม อ๋อ เดินตรงไปเลยเนาะ
เดี๋ยวซื้อดอกหญ้าเดี๋ยวถ่ายดอกหญ้าหน่อย ขาวสวย เห็นไหม ดอกหญ้าทั้งนั้นเลย วันนี้ป้าพาชม
สดชื่นจังเลย
อันนี้เหมือนดอกสร้อยทองเลย เหมือนดอกสร้อยทองบ้านเรา แต่หญ้าที่นี่ เธอเห็นไหมผับ น่ะเธอเห็นรถจอดเยอะๆไหมนั่นแหละ เธอเห็นไหม
เห็นละ
เออ
พาคนไหนนะ
นั่นแหละ
ดีนะที่เรามาเดินตรงนี้เราจะได้รู้เส้นทางบอกแล้วว่ามากับเจ้าถิ่น
นี่เงาะ
เฮ้ย
ไอ้ต้นดอก
อะไรอ่ะ
กุหลาบกุหลาบ
โอ้กุหลาบป่า
เม็ดกุหลาบ
อ๋อ
นั่นเม็ดมัน นี่
นี่เหรออ๋อนี่ อ๋อ
เราบอกกับแฟน
เม็ดกุหลาบ
นี่ ดู ดอกหญ้าเขาเห็นไหม
อืม
สวยไป เงียบกลางวันคนไปทำงานกัน เนี่ยมันเหมือนดอกสร้อยทองบ้านเราที่เอาไปกำดอกไม้อะ
อืม
มาแต่ดอกมันฝอยฝ่า นะ
สีเหลือง
เออ สวยงาม เท่านี้ก่อนนะ เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยถ่ายป้าจะถ่ายภาพไปมั่งไงลง Facebook เท่านี้ก่อนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ป้าด้วยนะขอบคุณที่เข้ามาติดตาม รักทุกคนนะ ถ้ารักป้าช่วยกดไลค์กดแชร์ป้าด้วย
รักทุกคนนะ
บาย